ເປັນຢູ່ບໍ່ຫໍ່ສົ້ມ? ເຫັນບໍ່ ໝາກເຜັດດິບຢູ່ທາງພື້ນຖ້ວຍສົ້ມຜັກນະ.
ນັ້ນ ລູກໄຫ້ແລ້ວ.
ຫາຕີນແລ້ວ.
ເຂົາງັກມັນແຮງລ້ຽວໄປແລ້ວ ລົດເຮຍແລ້ວ.
ຢ່າລົດຖີບເຮຍ. ເພິ່ນຢູ່ນຳກັນ ເພິ່ນກໍຮັກກັນແພງກັນເດ້ ເພິ່ນແພງລູກບ່າວແກ້ວລາວວ່າ ຮູ້ຈັກຄວາມຢູ່ ລາວກໍໄດ້ບໍ່ໄດ້. ກະມັນແດດ.
ຂ້ອຍກໍຕື້ຫຼາຍດີນະ.
ຄັບ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ພໍ້ກັນກັບຊ່ອງສາວບຸນມາບ້ານເຮົາອີກເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ພໍ້ກັນກັບສາວບຸນມື້ນີ້ ວ່າເທີພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງບ່າວແກ້ວ ທາງຊ່າງເພິ່ນມາເຈາະນ້ຳບາດານໃຫ້ແລ້ວເນາະ. ເອົາ ດີໃຈນຳ ມີນ້ຳໃຊ້ເປັນຂອງຕົວເອງແລ້ວບັດນີ້. ແຕ່ກ່ອນເພິ່ນກໍໃຊ້ນຳທາງນ້ອງເບີຍນີ້ແຫຼະເນາະ. ຕອນນີ້ມີນ້ຳເປັນຂອງຕົວເອງຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນເຈາະທາງພີ້ຖືກເດ້ນີ້ ເວລາເຮັດຫ້ອງນ້ຳເຮົາເຮັດທາງລຸ່ມ. ດີໃຈນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຈາະຮອດໃສແລ້ວເດ້ນີ້ເນາະ. ພໍ້ກັນຄືເກົ່າຄືເດີມ ມາພໍ້ກັນມື້ນີ້ກະແວະມາພີ້ຄືເກົ່າ. ທາງສາວບຸນກໍໄດ້ເຫັນທາງບ່າວແກ້ວໄດ້ນ້ຳ ກໍດີໃຈນຳເພິ່ນ ແຕ່ວ່າອາກາດກໍຮ້ອນໆພຸ້ນເດ້ ເພິ່ນພັກເຊົາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ເພິ່ນກໍນັ່ງຢູ່ຮົ່ມພຸ້ນພຸ້ນນະ.
ບໍ່ລຸກກໍກິນໝົດອີ່ຫຼີເດ້ຂ້ອຍ ຫິວເຂົ້າແລ້ວ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດກໍດີໃຈນຳ ແຕ່ລະຄອບລະຄົວໄດ້ນ້ຳແລ້ວ ແລ້ວກະທາງເຮືອນເພິ່ນກໍມີເສົາຢູ່ເກົ້າຕົ້ນແລ້ວວ່າຊັ້ນເນາະ. ໂອ້ ເພິ່ນກຳລັງລົງມືເຈາະຮອດໃສແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສາວບຸນກໍຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງໄກໆ ພີ້ແຫຼະ ມັນແດດ ອອກໄປບໍ່ໄດ້ ຢູ່ຮົ່ມ ອັນນ່າ ຢູ່ແດດພຸ້ນ. ພຸ້ນເດ້ ເບິ່ງຊົມນຳກັນ ການເຈາະນ້ຳເຈາະໃນ ລາຄາເທົ່າໃດເດ້ເພິ່ນເຈາະນີ້ເນາະ. ນີ້ ອາກາດຮ້ອນອົບເອົ້າ ເຈາະນ້ຳໄວ້ ໃຊ້ສະດວກສະບາຍ.
ดีใจนำเรา ทางบ่าวแก้วก็ได้ ทางเพิ่นก็เพิ่นน่ะพากันนั่งกินข้าวอยู่พุ่นเราก็ได้ กินนี่ เอาเบิ่งนำกันให้นางเพิ่นเริ่ม พักผ่อนแล้วเพิ่นเจาะฮอดไสเลย เอาเซินแซ่บ โอ้ทางบ่าวแก้วกินข้าวเลยพี่น้องเอ้ย ได้หยังเด้กินข้าวมื้อนี้เนาะ
มากินข้าว
เซินแซ่บ
ไป
โดยสบายดีโหคนหน่อยแล้วนอนเว้นอีกล่ะ
โดย
ได้หยังกินมื้อนี้
อันนี้อ้อมไก่ใส่ผักติ้ว
ขอบคุณ
ไปซื้อกินข้าวปุ้น
ปิ้งไก่
คือแดดแท้เจ้านั่งนะบ่าวแก้วเริ่มแดดได้ทางเจ้า กินข้าวกับข้าวปุ้นบ่
โดย
โดย
โหเพิ่นมาเจาะหน้าเพิ่นกินแล้วบ่
กินแล้ว
เจ้าแล้วกินน้ำล้างบัดนี้
โดย
พี่น้องเลยให้เรากินข้าวกับข้าวปุ้น <laughs> น้องอาเบยได้สัน
เพิ่นบ่ตื่น
บุกเลยกินก้อนกินก่อนกินก้อนแล้วนั่นน่ะ
โอ้
เพิ่นมาแล้ว
มาแล้วบ่ เนี่ย <laughs>
มาเด้อลูกหลากินข้าวเด้อ
เราเมื่อยตักน้ำบ่ เราตักน้ำซอยบ่มื้อเช้านี่
โดยเพิ่นขับรถให้เด้
แล้วก็สิเมื่อยหั้นแหละเนาะมันแดดเนาะ
โดย
ดีมาดีมามาซ่า
มาเด้อลามาเด้อมากินข้าว
ไปเราว่าสิ
เอาไว้ให้เด็กน้อยครึ่งนึง
เห็นในครึ่งนึง ให้น้อยใหญ่ครึ่งนึงนี่ดิ
สบาย
ว้าคือหน้าหวานเด้
มา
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 เด้อเด้อ น้อยข้าวปุ้นนะ
สามเทื่อลงไปตักน้ำสามเทื่อลดขาสี่เทื่อสี่เทื่อลดขานอนเลยบัดนี้
สิเทื่อรถค้า
บ่ไหว
นอนเลย ว่านั่งเต็งน้องนะ
โอ้ นางน้องเด้อลูกนะ
โอ้รถค้า
มา
มาอ้ายกินข้าว
<laughs> รถค้าเหรอเทื่อที่สามที่สี่แล้ว
โอ้ยยันบ่อิ่มเขา
นี่เด็กข้าว
อืม
เว้าไปตามเพลงมันนี่แหละ
ยันบ่อิ่มเพิ่นว่า
เอาไปตามเพลง
ยันแต่บ่หมด
อืม
แซ่บบ่เบย
เยอะ
แซ่บทำอาหารบ้านนอกหั้นแหละ
อยากกินแกงเห็ดได้พอแล้วกันเนาะคือสิแซ่บแกงเห็ดใส่ผักติ้วอ่อน
แม่น
คือฝนบ่ตกแท้เนาะหาเห็ดเพาะนี่ <sighs> อากาศมันร้อน
ถ้ามีก็ซื้อมาเด้อ
บ่มีหามเอ้ย อยากกินเห็ดธรรมชาตินะเนาะเห็ดละโงกเห็ดรวมหั่นนะ
โดย
เห็ดขาวขายมีหยังเห็ด เฟืองมากินแล้วก็สีคันๆลิ้นนะ เขาใส่ปุ๋ยเด้
เขาเฮ็ดหยังอยู่นี่มีดองบ่ ฮะ
อยู่ไส
นี่อยู่นี่
สิแม่นติ
มีดอง ดองตัวไหน
แม่นบ่
ดองใช่ เพื่อนพ่อแมวฮะ เออพ่อแม่มึงบ่
เออกระเจี๊ยก่อยก่ะ
กินดอง ลูกสาวอันนั้นพ่อแม่มึงเด้บ้านเจ้าฮะ
อ๋อ
กินข้าวกับอ่อมไก่ใส่ผักติ้วใส่แกงเห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ด
แม่นแล้ว
อะไร
โอ้เริ่มเลยได้อบัดนี้
เอาได้กินได้
เริ่มแล้วเขายันว่า
ฟ้าวกินได้จ้ะนะว่า
น้ำหมด
เขายันบ่แล้ว
บ่ยันน้ำตัวนั้นหมดบ่หมดแล้ว
ใกล้แล้วบ่ได้จักเม็ดแหละ
จังว่าได้ประมาณ20 ปลายนี่แหละ
บ่
มันฮอด40บ่ได้ดอกงาน
ของเจ้าจักเม็ดซะ
40
โอ้40เด้ ให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อน เอาแบ่งสมผักให้เพิ่นกินนี่เอาห่อส้มพร้อม
เฮ้ย
เว้ย
โดยขอบใจ
ขอบคุณเพิ่นแน่ลูก
สมซีนพร้อม สมผักกับสมซีน
เคยกินบ่
บ่เคยนะ
บ่เคยกินกานั้นเลย
คันบ่อยากกินอันนั้นก็ปิ้งเอาก่อน เป็นสม
บ่ต้องแกะดอก
กินเลยเนาะ
กินใบตองพร้อม
<laughs> กินไปตองก็แซ่บอยู่บ่สมผักฮะ
โดย
แซ่บ แต่ว่าเอ้ย
<laughs>
เต้จะพอจังหวัดใหญ่ดอก
ฮะ โอ้ยอันนี้ใหญ่ได้เขาเฮ็ดขายว่าได้ซ้ำนั่นได้น่ะ
สิได้ยายสำแคนบ่
<laughs>
<laughs> มีแต่ใบตอง
เฮ็ดดู
ได้
เอาตื่นแล้วคนน้อยฮะ
น้องตื่นแล้ว
เป็นแล้วบ่
เป็น
เป็นอยู่บ่ห่อสม
เป็นแล้ว
เป็น
เห็นบ่หมกเพชรดิบอยู่ทั้งพื้นถ้วยสมผักฮะ
นั่น
เยอะก่อนเยอะเยอะ
ดูดให้แล้ว
หาตื่นแล้วคนน้อย เห็นบ่เบ้ยหมกเพชรดิบฮะ
เห็นอยู่
กินกับสมผัก
มันบ่เป็นแนวแลนเนาะ มันอยู่นี่แหละ
หมกเพชรกับหมกเพชรปลูกเองได้เก็บในสวนเลย
ขนาดว่าเผ็ดเนาะพริกขาวนี่เผ็ดขนาด
ปิดเอาน้ำเฮือนแหละปลูกน้ำเฮือน
บ่แพ้พริกขี้หนูเนาะเผ็ด
อันนี้ก็เพชรคือกันจะลองมึงที่ล่ะ
<laughs> แดดๆจริงๆอย่าไปตอนน้ำอยู่
อุ้ยอย่าไปอาบได้ช่วงนี้เนาะอันตราย
การฮ้อน
สมสิ้นเป็นแล้วบ่
เป็น
ชมละ เอามาแต่เฮือนพี่น้องสมพักเพราะว่ามันเป็นแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ก็เลยเอามาอีกเมื่อวานนี่ก็เอาให้เพิ่น ห่อสมมันเป็นก็เอามาสองห่อได้ปันกันผู้ห่อ
อืม
<laughs> เบิ่งเพิ่นกินก็เป็นตาแซ่บอยู่
แบบนี้แหละบ้านเฮา
โอ้บ้านเฮาคันซื้อเขาหันได้อยู่3-4ห่อห่อสมซำนี้เขาเฮ็ดนี่ไหน ซับข้อมือนี่เนาะ
แม่
อันนี้เอาเฮ็ดเองมันใหญ่เติบ
กินขนมจีนบ่ลูกนี่นี่นี่กินขนมจีนนี่
โอ้ยเรารับตาได้ลูกเจ้าค่ะ
ยังนอนบ่อิ่มเลย
นางนอนบ่อิ่มเรายังกินนมเยอะนะ
จ้ะ
มื้อนี้ทางอันสร้างเสาไฟเพิ่นก็บ่ได้มาบ่
กรำตั้งแต่จังหนุ
เพิ่นบ่ได้มาเลยบ่
กันจัง
บ่เห็นยังบ่เห็นเลย
หรือว่าเพิ่นติดเวียกเนาะ
แม่นละ
เพิ่นติดเวียกเห็นคือว่า
เพิ่นว่าสิมาตั้งขึ้นมื้อนี้แต่ก็บ่เห็น
เห็นเพิ่นว่าเราไปดองบ่
ລາວວ່າຊິໄປລອງ
ฟังเบิ่งตอนแลงเนาะมันแดด
เมืองพีนเราว่าสิขึ้นเมืองพีน ได้ยินมาลาถามว่าสิไป ไปบ่เราว่าบ่แล้ว ยังสิไปดองเราว่า
โอ้เพิ่นไปดอง
มาเด้อกินข้าว
เอากินข้าวโอ้บ่าวแอนกับบ่าวสัญญาสบายดีพากันมาแต่ไสนี่
กินข้าว
มากินข้าวโอ้
ข้าวคือกัน
เอา
คือว่ากินข้าวตากแดดแท้นี่
บ่แก้วว่าบ่เป็นหยังแล้วว่าแดดซ้ำนี่ <laughs> ตกกระเทินได้นั่งแล้วบ่อยากลุกได้แล้วว่า
โอ้ยข้าวตากแดดเลยเนาะ
เอา อิ่มแล้วกินข้าวค่ะ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วสิไปยังต่อบัดนี้ ไปตักน้ำ
ตักน้ำ
ซอยเพิ่นเนี่ย เพิ่นซอยเฮาเฮาซอยเพิ่นน้ำพึ่งเฮือเสือพึ่งป่าอยู่ใกล้กันฮักกันไว้ดีกว่าซังกันเพิ่นว่า นักซอยกันหาบหยาบซอยกันดึง มื้อนี้เพิ่นเจ้าซอยเพิ่นมื้อหน้าเพิ่นซอยเจ้า คันเฮาบ่ซอยเพิ่นเพิ่นก็บ่ช่วยเฮาเด้ แม่นแล้วว่ะ
โดย
พี่ จักแนมไปจังทางของพี่กล้องก็อีพี่
เห็นคือเขาตัดผมจับไปยัง
แงกคอ <laughs> งักเลยบ่งักคอเลยบ่
<laughs> งักจะนะยังบันเก่างักจะนะยังบันเก่า ยานรถเหียบัดเขางักมันแหงเลี้ยวไปแล้วรถเหียแล้ว
อย่ารถติเฮีย
แม่น
ก็สิมีผู้เอาอยู่บ่ ก็มีแล้วเนาะระมัดระวังเอาแล้ว
เอาเบิ่งนำ TikTok เลย ยานรถจักรเหียบัดเขางักมันแหงแนมเขาพูดอะไรรถไปใส่แล้วอ่ะ เหียแล้ว
เฮ้ยเว้ย
อันนี้คือกั้นแนมไว้ดอกเซลเซลยันมันบ่เต็ม
อากาศมันร้อนเนาะ เจ้ามายังเจ้านะ มาเจาะหน้านำกันนี่แหละ
บ่คอยไปส่งรถไถเด้
อ๋อ
เขามีรถไถ
โอ้แหละเอารถไถเจ้ามา แล้วผู้นี้บ่เป็นผู้ขับฮะ
เออ
ขับเป็นอยู่บ่
สี่เทือลงสี่เทือขากัน
สี่เทือค่ะ
แม่น
โอ้เพิ่นขับ ก็ดีเลยยังขับรถไถเป็น บัดยามนาเพิ่นจ้างไปไถนาก็ไปเนาะ
เออ
มาอยู่เพิ่นใช้หยังก็ไปเพิ่นจังให้เงินใช้ เขาจ้างอยู่พี่ไทยนี่สิแพงกว่าดำเด้เนาะปกติมันเมื่อยเด้เวลาเขาจ้างดำนาค่ะ เคยบ่เบย ไปไถนารับจ้าง เมื่อไถให้ข่อยเด้อข่อยสิจ้างมื้อ200,000
มาเอาแล้วสิมาไทย
เมื่อไทย
รถแทรกเตอร์แล้วเฮาบ่เฮาบ่นะเฮารถไถแล้วเฮาไถได้อยู่
ฮะมันหยังก็
เฮารถแทรกเตอร์แล้วเฮาบ่ขับเฮารถไถแล้วเฮาขับได้อยู่
โอ้ยพอดีข้อยบ่มีรถแทรกเตอร์ ข้อยมีแต่รถไถธรรมดาแหละรถอีแต๊กนี่
รถอีแตนและขับง่าย
ไปไทยผู้ที่ไทยไปฮอดคันนา <laughs> นาไผก็เด้อเจ้าไทยเด้อบอกคืออันนั้นนี่ไทยห้ำไปเบิดบ่จักนาไผนายาบ่
เออ ไทยไปเบิด
<laughs> คันนาก็ขาดเพราะคันนาบาดนี้
<chuckles>
ว้าวบัดนี้
เจ้าก็ไล่ป้านทำหลัง
ไป อย่าไปป้านคันนาเด้อว่ะ
<laughs>
<laughs> อ๋อสิไปช่วยเพิ่นตักน้ำบัดนี้
เออ
เบิดจักรูมเบิดจักเที่ยวเบิดสี่เที่ยว
หลายเที่ยว
อ๋อ
มันคือคันว่าเขาอาบน้ำนอง
โอ้ไปอาบน้ำนองเนาะน้ำมันอันนั้นพอแห้งเลย
น้ำขุ่นเด้
น้ำเบิ่งกว่ามันสกปรกส่ำใดเจ้าเพิ่นน้ำนองมันใสใครอยู่
บ่จักเป็ดบ่จักงัวควายลงเนาะ
เออ โอ้โหแฮงแม่นอ้าวเขาบาดนี้
อาบไปแล้วเพิ่นลงไปตักน้ำก็ตวนนั่นแหละ <chuckles>
ทั้งตักทั้งอาบ
ทั้งตักทั้งอาบ
โอ้มันคันคายแล้วเนาะ
คือไม่แม่นว่าคือควาย
เอาซะไปช่วยเพิ่นซะไปล่ะไป เอาสบายดีก่อนเจ้า
คือควายอาบพร้อมกินพร้อม
ไปช่วยเพิ่นก่อนไปพักผ่อนก่อนเพิ่นกินข้าวยากินนี่ ผู้คนน้อยลุกแล้วบัดนี้กินเส้นกระปุ้นล่ะ
เล่นตาละได้ก็
ฮะ
ได้
ฮะ
นี่เพิ่งก็
เว้าแต่ภาษาอังกฤษหลายบ่จักนำนี่
เพิ่นหาไฟแช็กเพิ่นหาไฟแช็กอย่าสูบยา
โอ้แซ่บบ่ล่ะ หำ
โดยว่าลูก
สบายดีแล้วบ่ลูกถูกแล้ว
สบายดีดูลูกสบายดีก่อน
เป็นบ่สบายดี
ถูกแล้วบ่
สบายดีก่อนลูก
เป็นแล้ว
สบายดีก่อนลูกอ่ะสบายดีอ่ะบายดีบายดีก่อนลูก
นี่ น่าเก่งแล้ว
บายดี <chuckles>
โอ้
เหี่ยหมดกิน
เอาบ่วงเด้
ของโปรดเพิ่นเด้
เพิ่นมักกินข้าวปุ้นบ่
ชอบกินข้าวปุ้น มักอีหลีนี่ไง แต่ว่าบ่กินน้ำเด้อันนี้กินน้ำปลา
บัดนี้ผู้เด้อย้ายไปห่มตัวนั้นเด้อมันแดดแฮงลูกตื่นพู้
โดย
มันไปอยู่พุ่นใครแน่ได้บัดนี้ ตัวนี้มันอันนั้นแหละ
โดย มันแดด
มันมีเขาจอดรถจอดหยังเขาแน่แหละพู้อยู่ห่มตัวนั้นมันก็เย็นคือกัน
เออนั่นน่ะโคมตัวนั้นน่ะ
นั่นแล้วข้อยว่าน่ะไปตัดออกตัวนั้นแล้วก็ไปปูอยู่พู้ มันก็เย็นคือกันเนาะ
โดย
พู้เริ่มเจาะอีกแล้วได้
กินลูก
ว่าข้อยไปใกล้บ่ได้แล้วข้อยย้านลายตา <laughs> มันแดด
<chuckles>
ได้ลง
ลูก
เอา
อิ่มยัง
เห็นพ่อกินอันนั้นเด้บัดนี้
พอกินเนี่ยอยากกินอยู่
เจาะแล้วเนาะเจาะน้ำแล้วแล้วบ่มื้อนี้เนาะ
แต่ว่าไอ้
เขาว่าแล้ว
เบย ไอ้เบยมันตั้งชื่อว่านกเขา
หึ
<chuckles> ตั้งชื่อน้องว่านกเขา
นกเข้า
เบิ่งตามันน่ะ
<chuckles> อย่ามาหัวเราะ <chuckles>
เห็นนางหัวร้อนคือนกเข้าน้อยบ่
มันว่านกเขา แต่มาแต่ไสก็หอมเด้เพิ่นว่าชื่นใจเด้มาหอมหลานเพิ่นว่า
เพิ่นแพงเด็กน้อยเนาะ
เออแม่ฮักเพิ่น
เด็กน้อยลางคนเขาบ่อันนั้นเด็กน้อยใด
โด
อันนี้ถือว่าโอเคแล้วเราเล่นนำเด็กน้อยได้
โดย ນີ້ເດ້ ຜູ້ນີ້ໄປນຳກໍອົດ ອົດບໍ່ຫາຍເດ້.
ນະ ມື້ເຊົ້ານີ້ເຂົາວ່າລົງໄປຢູ່ພຸ້ນນະ ດຽວວ່າຈະກິນຂະໜົມ ດຽວກູຊື້ໃຫ້ດອກ ເອົ້າ ກິນເສຍ
<laughs>
ເອົາ ດຽວຊື້ໃຫ້ວ່າ ເຂົາເຈົ້າເລົ່າໃຫ້ຟັງນະ ໃນຫຼານ
ແຕ່ຫາກເພິ່ນກໍວ່າ ບັກຫຼ້ານ້ອຍໄປນຳ ອ້າຍບໍ່ພາໄປໃສບໍ່ລະ ບໍ່ພາລົງໄອ້ລຸ່ມລົງຄອງບໍ່ ບໍ່ ເພິ່ນວ່າ.
<laughs> ເບີຍມັນກໍມັກເດັກນ້ອຍ
ມັນມັກເດັກນ້ອຍຢູ່ເບີຍ. ເວລາມັນຊິຖືອັນນີ້ໄປວ່າ ຂັບລົດດີໆເດີຫຼ້າເດີ ນ້ອງໄປນຳ ມັນກໍຊິຂັບຄ່ອຍ
ໆ. ລາວກໍຮູ້ເດ້ ລາວບໍ່ໄດ້ໄປຜູ້ດຽວເດ້.
ອັນນີ້ແຕ່ເຊົ້ານີ້ໄປຫາເຂົ້າປ່າ
<laughs>
ນ້ອງກໍໃຫ້ຢາກໄປນຳເນາະ ຜູ້ອ້າຍກໍໄປຫາເຂົ້າແຕ່ປ່າ.
<laughs> ໄປຕາມພາສາລາວຫັ້ນແຫຼະ ໄປຫາຂີ້ໂກະກະປ້ອມບໍ. ເພິ່ນມາເຈາະແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນບໍ່ນ້ຳນີ້?
ໂດຍ ມາແຕ່ເຊົ້າ.
ປະມານຈັກໂມງວະ ເຊົ້າ?
ຈັກໂມງບໍ່ສັນຍາ?
ປະມານວ່າອັນ
8-9 ໂມງນີ້ບໍ່?
8 ໂມງ.
8 ໂມງ 9 ໂມງ.
8 ໂມງ 9 ໂມງນີ້ແຫຼະ ປະມານນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່າ
ໂອ້ ເພື່ອຊິໄດ້ເນາະ ປະມານ
ແມ່ນ
ເສຍເວລາ
3 ນາທີມັນພໍໄດ້ແລ້ວໄດ໋ ເພາະວ່າອັນເພິ່ນໄປເຈາະຜິດທີ່ເນາະ.
ໂອ້
ຕັກນ້ຳບໍ່ທັນນະຫັ້ນ.
ໂອ້ ທີແລກລະເຈາະຢູ່ພຸ້ນ.
ໂດຍ.
ແລ້ວຍ້າຍມາພີ້ບັດນີ້.
ເວລາເຮົາຖອກນ້ຳແລ້ວ ນ້ຳມັນຈະກືນເດ້ ດິນໃໝ່ເດ້. ມັນກືນແລ້ວນ້ຳບໍ່ທັນ ແລ້ວເພິ່ນມອດລົດຖ້າບັດນີ້.
ໂອ້ ເພິ່ນກໍເລີຍຍ້າຍມາພີ້ບັດນີ້.
ຍ້າຍມາພີ້ບັດນີ້.
ແຕ່ກີ້ເຈາະທາງລຸ່ມພຸ້ນບໍ່?
ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ. ມັນຫຼົ່ມເດ້ ມັນເປັນຮູບັກໃຫຍ່.
ເພື່ອຊິລົງວິດເນາະ.
ແມ່ນ.
2 ແມັດພຸ້ນ ເພື່ອຊິລົງວິດດິນໃໝ່ຫາ ທາງຄ້ອຍຫາ.
ບັດນີ້ດິນໃໝ່ໄປຖືກນ້ຳ ມັນລົດເປື່ອຍໄປໂລດແລ້ວເນາະ.
ບໍ່ທັນ
ມັນກໍຊິລົງ ລົງ
ຄົນຕັກນັ້ນແຫຼະມັນຊິເມື່ອຍ.
ຈັກມັນຊິໄຫຼໄປທາງໃດແລ້ວບໍ່ຕິ. <laughs> ມັນບໍ່ຄືດິນທຳມະຊາດແຕ່ກີ້ເດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ດິນຖົມເດ້.
ເອົາຊະ ດຽວຍ່າງມາເບິ່ງອັນນັ້ນເພິ່ນກ່ອນເດີ. ໂດຍ. ໃຫ້ເພິ່ນພາກັນກ່ອນ ຍ່າງມາລຳເບິ່ງກ່ອນ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປພຸ້ນດອກ. ມັນແດດແຮງ. ທາງອາເບີຍກໍໄດ້ຊ່ອຍວຽກໄດ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮູ້ຈັກຄວາມໄດ໋. ດຽວສາວບຸນຊິຍ່າງໄປເບິ່ງ ເຈົ້າຜູ້ໃດພີ່ນ້ອງ ເປັນທາງນ້ອງອາເບີຍ ໂອ້ຍ ບໍ່ຖືຮອດໝວກຮອດກຸກພຸ້ນນະ. ໂອ້ ຫັ້ນເດ ບໍ່ລາວຊ່ອຍວຽກໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ສາວບຸນຊິພາມາເບິ່ງຢູ່ຮົ່ມພີ້ ເດ ຊ່ອຍວຽກເຂົາເຈົ້ານີ້. ແດດຊ້ຳພຸ້ນນະ. ໂອ້ ນ້ອງອາເບີຍກໍໄດ້ຕັກນ້ຳຊ່ອຍເພິ່ນ. ມັນແດດແຮງເດ້ ສົງໄສຊິໄປໄທ ຊິໄປຕັກເອົາອີກເດ້. ເພິ່ນຢູ່ນຳກັນ ເພິ່ນກໍຮັກກັນແພງກັນເດ້ ເພິ່ນແພງລູກບ່າວແກ້ວລາວວ່າ.
ຮູ້ຈັກຄວາມຢູ່ ລາວກໍໄດ້ບໍ່ໄດ້ ລາວກໍດີໃຈທີ່ວ່າບ່າວແກ້ວມາຢູ່ໃກ້ພຸ້ນນະ ເຫັນບໍ່? ຕັກຄຸກນັ້ນອີກບາດນີ້. ກະມັນແດດ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງ ດຽວສຳລັບຄລິບນີ້ນະ ສາວບຸນຊິຂໍຕົວຈົບຄລິບກ່ອນ. ພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າພຸ້ນແຫຼະ. ຂອບມົກຂອບໃຈເດີ ຂອບບຸນຂອບຄຸນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆທີ່ເບິ່ງຄລິບໃຫ້ບໍ່ຂ້າມໂຄສະນາເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດກໍພໍ້ກັນໃນຄລິບໜ້າ. ຄລິບນີ້ຂໍຕົວລາພາຈາກໄປກ່ອນ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນເດີ ທາງເອື້ອຍທີ່ໄວ້ວາງໃຈສາວບຸນ ມອບວຽກມອບງານໃຫ້ເນາະ. ທາງເຮືອນນ້ອງອາເບີຍ ໄຟຟ້າເຂົ້າ ແຕ່ວ່າທາງອັນຊ່າງເພິ່ນບໍ່ໄດ້ມາມື້ນີ້ບໍ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ເພິ່ນນະມາຢູ່ແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນ. ພໍດີມັນແດດ ຜູ້ທີ່ເພິ່ນຊິເອົາເສົາຂຶ້ນ ເພິ່ນກໍເລີຍກັບເມືອ ເຫັນວ່າມີດອງມີຫຍັງນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງເຮືອນນ້ອງອາເບີຍກໍໄດ້ ລຸ້ນໄປນຳກັນວ່າມື້ໃດເພິ່ນຊິມາຕໍ່ໃຫ້ເນາະ. ສາວບຸນນະມາຈອບມາເບິ່ງຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ. ຮະ ເປັນຈັ່ງໃດ? ເມື່ອຍບໍ່? ເມື່ອຍ ແດດ ແດດກໍພັກກ່ອນ. ແດດລະຫາຮົ່ມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທາງນ້ອງອາເບີຍກໍໄດ້. ສຳລັບຄລິບນີ້ໄປກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ຂອບມຸກຂອບໃຈ ເຂົ້າມາເບິ່ງແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊໃຫ້ສາວບຸນແດ່ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈເນາະ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຳບາຍດີ.